วิเคราะห์บอล กัลโช่เซเรียอาอิตาลี โบโลญญ่า vs เอซี มิลาน สนาม สตาดิโอเรนาโต ดัลลาร่า เวลา 1:45 น.ราคาบอล เอซีมิลานต่อครึ่งลูก มาดูข้อมูลการวิเคราะห์ของทั้งสอง ทีม สภาพทีมและความพร้อม โบโลญญ่า จะขาดผู้เล่นหลักอย่างอามาซูมาโอโรเซนเตอร์แบ็กและมูซาบาโรกองหน้าที่มีอาการบาดเจ็บ 11 ตัวแรกตามระบบ 4-2-3-1 คาดริคาโด ออโซลินี ลูอิส เฟอร์กูสัน และมิชาเอล เอบีเชอร์จะเล่นด้านหลังโจชัว ซิกเซ่ ผู้เล่นตามคาดและแผนการเล่น 4-2-3-1 ประกอบด้วย ลูคัส สโกรุปสกี้ สเตฟาน พอส แซมบิลเคมา จอห์น ลูคูมี คาราลัมปอส ลิโกยานิส นิโคลา โมโร นิโกลัส โดมิงเกส ริคาโด ออโซลินี ลูอิส เฟอร์กูสัน มิชาเอล เอบีเชอร์ โจชัว ซิกเซ่ สภาพทีมและความพร้อมเอซี มิลาน จะไม่มีตัวหลักอย่างอิสมาแอล เบนนาแซมิดฟิลด์ที่มีอาการบาดเจ็บและยูนุส มูซากองกลางที่ติดโทษแบนที่เหลืออยู่ในสภาพพร้อมลงเล่นตามระบบ 4-3-3-3 ประสานกองหน้าน่าจะเป็นคริสเตียน พูลิซิชหัวหอกตัวใหม่จากเชลซีโอลิวิเย ชิรูและราฟาเอล เลเอาดาวยิงประจำทีมฤดูกาลก่อน 15 ประตู 8 แอสซิสต์ ผู้เล่นตามคาดและแผนการเล่น 4-3-3 ประกอบด้วย ไมเมนยอง ปีแอร์กาลูลู มาลิกเทียว ฟิกาโยโทโมริ เตโอแอกนองเดส รูเบนลอฟตัส ชิก ราเดครูนิส ทิยานีไรเดอร์ คริสเตียน พูลิซิช โอลิวิเย ชิรู ราฟาเอล เลเอา ทัศนะป่าเงี่ยม โบโลญญาฤดูกาลที่แล้วจบที่อันดับ 9 ผลงานถือว่าไม่ธรรมดาในถิ่นย้อนไปฤดูกาลก่อนพวกเขาไม่แพ้มา 7 เกม ชนะ 2 เสมอ 5 กับทีมใหญ่โดยเฉพาะในถิ่นมักสู้ได้ดี ด้านมิลานเร่งทำคะแนนในช่วงท้าย ชนะ 4 ใน 5 นัดหลัง จนสุดท้ายมาปิดจ็อบได้มาลุยแชมเปี้ยนลีกมาปีนี้พวกเขาเสียตัวหลักอักอย่างซานโตนาลีกองกลาง ไปนิวคาสเซิลและอิบราฮิโมวิชแขวนสตั๊ดอีกด้านได้พูลิซิชมาเสริมเกมรุกเป็นปีที่ท้าทายสำหรับมิลานและนัดแรกต้องเจองานที่ยากทีมรอสโซบลูโบโลญาเล่นเหนียวแน่นแพ้ยากโดยเฉพาะในถิ่นน่าจะมีลุ้นทำเซอร์ไพรส์เก็บ 3 แต้มหรืออย่างน้อยยันเสมอ ทีเด็ดบอล รองโบโลญญาครึ่งลูก ผลบอลที่คาด โบโลญญาเสมอ 1-1